สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วิดีโอนี้ผมจะพูดถึงข่าวสั้นๆของ Dogecoin และช่วงต่อไปของวิดีโอจะพูดถึงเรื่องผีนะครับ จะมาเล่าเรื่องผีให้ฟัง เคยสัญญาไว้กับเพื่อนสมาชิกในช่องคอมเมนต์นะครับว่าช่วงฮาโลวีนจะเล่าเรื่องผีให้ฟังนะครับ ใครที่สนใจก็เชิญนะครับ ช่วงสองของวิดีโอจะทิ้งเวลาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เอาล่ะเข้าเรื่องของ Dogecoin เลยเพื่อนสมาชิกถามเข้ามานะครับว่าพี่บอลป๋าอีลอนจะสร้างมหาลัยจ่ายค่าเทอมด้วย Dogecoin เหรอครับ นะฮะก็เมื่อ สาม วันที่แล้วแกทวีตไว้นะครับคุณอีลอน มัสก์แกทวีตไว้บอกว่า เนี่ยผมกำลังคิดว่าจะสร้างมหาวิทยาลัยนะครับ ชื่อ Texas Institute of Technology และ Science นะครับส่วนในเรื่องค่าเทอมเนี่ยวันนี้เขาเพิ่งเขาทวีตมานะครับเขาบอกว่าค่าเทอมเนี่ยจ่ายด้วย Dogecoin และคุณจะได้รับส่วนลดถ้าคุณมีหมานะครับเนี่ย tuition is in Dogecoin and you get discount if you have a dog นะครับ ก็นะครับเสียงบน Twitter บน Reddit แน่นอนนะเพื่อนๆ แกโดนโจมตีกระหึ่มเลยนะฮะ บางคนก็บอกว่าโอเคนะขำดีนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกแกมาทวีตอะไรเนี่ยแบบซี้ซั้วนะฮะ หลายคนมองว่าแบบว่ายังตามแกอยู่เหรอหลังจากที่แกทวีตแบบนี้นะครับ แต่เชื่อไหมเพื่อนๆมีหลายคนมองว่านี่คือสัญญาณที่แกพยายามส่งซิกว่าในอนาคต เทสลาจะรับ Dogecoin นะครับ ทั้งนี้เพื่อนๆตัดสินใจดูว่าจริงเท็จขนาดไหนนะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามา มีคนเข้าไป กดไลค์ให้กับทวีตนี้นะครับ จริงๆแล้วน่าจะมาจาก Facebook นะฮะมันอยู่ใน Reddit เขาบอกว่าถ้า Dogecoin มันไปแตะหนึ่งดอลลาร์นะครับ เขาจะเอา Jelly Bean เนี่ยทั้งถุงเลยเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปในทวารนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นการแก้บนของเขาหรือเปล่านะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่แนะนำนะครับ มีคนเข้าไป หัวเราะเข้าไปคอมเมนต์ตรงนี้เยอะนะครับเพื่อนๆ ทีนี้มาพูดถึงกระเป๋า ดี เอช ห้า นิดหนึ่งหลายคนที่ตามช่องนี้ตั้งแต่ไตรมาสแรกของปีนะครับจำได้ไหมเราพูดถึงในเรื่องของกระเป๋า ดี เอช ห้า แน่นอนนะครับ นักสืบ Twitter นักสืบ Reddit ตอนนี้เขาสรุปกันว่ามันเป็นของ Robinhood อย่างแท้จริงแล้วนะครับ และล่าสุดนะครับ Robinhood หรือกระเป๋า ดี เอช ห้า เนี่ยก็ได้มีการโอนเหรียญ Dogecoin ออกจากกระเป๋าเพียบเลยนะครับ เป็นหลาย transaction เลย และใส่เข้ามาที่กระเป๋านะครับ ที่ขึ้นต้นว่า ดี บี เอส สี่ ดับเบิลยู ซี นะครับนี่นะครับเขาบอกว่านะครับหลายคนวิเคราะห์ไปในทางเดียวกันว่าการย้ายกระเป๋าครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการ เตรียมที่จะเปิด wallet ให้กับ ลูกค้าของ Robinhood เนี่ยสามารถถอนเหรียญ Dogecoin ออกจากกระเป๋าได้ นี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรถ้ามันเกิดขึ้นนะครับ ก็ยังไงจับตา ผมจะจับตาข่าวนี้ให้ดีเลยนะฮะว่า พอวันที่เขาประกาศว่า Robinhood สามารถให้ลูกค้าถอนเหรียญออกได้เนี่ยผมว่าวันนั้นเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าไอ้กระเป๋า W ขออภัยครับ ดี บี ดี บี เอส ซี ดับเบิลยู เนี่ยจะเริ่มมีคนทยอยออกอย่างเห็นได้ชัดทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ก็น่าจะทำให้มีผลต่อราคาของ Dogecoin นะครับ ยังไงก็ลุ้นกันต่อไปเพื่อนๆนะครับ เอาล่ะนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของ Dogecoin ทีนี้แถมให้นิดนึงในเรื่องของ Plan B นะครับ กรกฎาคมปีนี้นะครับเขาวิเคราะห์ราคาของ Bitcoin ว่าสิงหากันยาตุลามันจะไปยังไงนะครับ รวมไปถึงพฤศจิกาแล้วก็ธันวาแน่นอนนะครับ ในเดือนสิงหากันยาเนี่ยเขาแบบตรงเผงเลย ส่วน ในเดือนตุลาคมนะครับ ปิดรอบเดือนเนี่ยเขาทำนายไว้ว่า หกหมื่นสามพัน ดอลลาร์สหรัฐ แต่ว่ามันไปปิดรอบที่ หกหมื่นหนึ่งพัน นิดๆนะครับ ก็ยังมีคนเข้าไป แซวเขาอีกนะ บอกว่า โอ้โห ไม่ตรงเลยนะ มันห่างไป สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวเขาก็บอกมา โอเค โอเคนะ ผมอาจจะคำนวณพลาดไปสัก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงๆถือว่าเขาแบบ เขาแน่มากนะ กล้าออกมาทวีตอย่างเงี้ยนะครับ แล้วแบบตรง สอง เดือนนะครับ แต่เนี่ยเดือนนี้เราก็ไปทำ all time high นะเพื่อนๆ ผมถือว่า Plan B เขาใช้ได้เลย ส่วนในเรื่องของพฤศจิกายนที่จะไป เก้าหมื่นแปดพัน และธันวาคมที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐเนี่ย อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ แต่การตั้งชื่อว่า Plan B เนี่ยเพื่อนๆ มันก็ make sense นะฮะ เพราะว่า ยังไงอะเผื่อ Plan A ไม่ work อะก็ต้องมา Plan B นะเพื่อนๆ เอาล่ะนะครับ นั่นก็คือข่าวในวันนี้นะครับ สั้นๆนะเพื่อนๆ ทีนี้จะมาเล่าเรื่องผีให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก่อนอื่นต้องขอเรียนว่า เรื่องนี้ผมจะแบบเล่าให้สั้นที่สุดนะ เพราะเรื่องมันโหชั่วโมงเป็นสองชั่วโมงก็ไม่จบอ่ะเพื่อนๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวผมเองนะครับ เมื่อประมาณ ช่วงน้ำท่วมนะ น่าจะปี ห้าสี่ ใช่ไหมเพื่อนๆ ถ้าจำไม่ผิดนะ ห้าสาม ห้าสี่ เนี่ย ตอนนั้นผมจะต้องไปทำธุระที่เชียงใหม่นะครับ คือผมต้องไปอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ย เป็นเวลาประมาณ หก เดือนนะฮะ อันนี้ผมเล่าแบบสั้นๆนะฮะ ทีนี้ ต้อง ขอเรียนว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย ตัวผมเชื่อเรื่องผีไหม ก็ เชื่อในตามหลักของศาสนาพุทธนะฮะ ในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด เพราะฉะนั้นจะจะบอกว่าไม่เชื่อก็ไม่ได้นะฮะ แต่ว่าก็ไม่กลัวแบบกลัวกลัวอย่างเงี้ยนะฮะ ทีนี้ <coughs> ผมก็ขับรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ แล้วก็ขนของแบบไปเต็มรถเลยนะฮะ แล้วก็ไปนัดเจอนายหน้าอสังหาที่ เเขาจะหาบ้านเช่าให้ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะครับแล้วเขาก็ดูช่องนี้อยู่ด้วย ทีนี้ ก็ไปดูประมาณ สองสาม หลังนะฮะผมก็ไปดูหลังแรกก็ เข้าไปดูก็ไม่ชอบนะฮะ หลังที่สองไปดูแค่แค่ดูหน้าบ้านเนี่ยก็ไม่ชอบแล้วนะฮะ พอหลังที่สามเนี่ย แค่ขับรถเข้าไปเนี่ยคือผมไม่อยากจะเจาะจงถึงชื่อหมู่บ้านนี้นะครับเพราะว่ามันมันจะมีมันจะแบบเป็นเรื่องไม่ดีแน่นะฮะ เอาเป็นว่าอยู่ที่อำเภออำเภอหางดงนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ ผมแค่ไปหมู่บ้านเนี้ยแค่เข้าไปเนี่ยนะเข้าไปเวลาประมาณเที่ยงวันนะฮะ พอรถจอดหน้าบ้านเนี่ยนะครับเขาขับรถนำหน้าผมอยู่พอรถจอดหน้าบ้านผมมองเข้าไปเนี่ยผมบอกเขาเลยว่าเอาหลังนี้นะครับเอาหลังนี้เลย คือมันดูน่าอยู่มากๆเพื่อนๆแล้วเขาบอกว่าราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับคือบ้านหลังนั้นเนี่ยถ้าอยู่ในกรุงเทพผมบอกได้เลยว่า ต้อง หกเจ็ด หมื่นนะฮะเพราะว่ามันเป็นบ้านเหมือนคล้ายๆกับ บ้านพักตากอากาศเหมือนคล้ายๆบังกะโลที่มีสองหลังอยู่ใน อยู่ในบริเวณเดียวกันนะฮะเป็นบังกะโลสองหลังในบริเวณเดียวกันซึ่งหลังหนึ่งจะมีหนึ่งห้องนอนอีกหลังหนึ่งจะมีหนึ่งห้องนอนก็เหมือนกับบังกะโลที่เราไปพักแบบว่าบางแสนพัทยาเนี่ยเพื่อนๆแต่ว่าดีมากแล้วบรรยากาศดีมากๆเลยนะฮะ เขาก็แบบตกใจว่าเอ๊ะตอนแรกก็เรื่องมากนะหลังแรกไม่เอาหลังสองไม่เอาที่หลังสามเห็นแค่หน้าบ้านเอาเลยตอนแรกพอผมลงรถมาเนี่ยลมมันโกรกแบบลมดีมากๆเลยนะฮะ ก็เลย <coughs> ขนของออกจากรถนะฮะจ่ายค่ามัดจำอะไรเรียบร้อยโอเคขอบคุณครับนะครับก็แยกย้ายกันไป ขนของเข้าไป ในบ้านหลังนี้นะฮะ ทีนี้ตอนนั้นมันก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงวันนะครับมันก็ผมก็ไม่เห็นใครเลยนะในบริเวณนั้นนะครับก็ขนของเสร็จทีนี้ผมก็เอ่อพอขนของเสร็จสักพักหนึ่งก็แบบ เออเริ่มเหนื่อยละหิวข้าวนะฮะก็เลยขับรถไปเซเว่นนะไปหาซื้อของมากินก็กลับมานั่งปุ๊บพอกินเสร็จก็สักพักก็หลับนะเพราะว่าเหนื่อยมากนะขับรถมาตั้งแต่แบบว่า ตั้งแต่โหตีสองตีสองอ่ะของวันก่อนหน้านั้นประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ก็พักผ่อนไป ทีเนี้ยถ้าผมจำได้เนี่ยผมว่าผมนอนหลับไปประมาณ บ่ายสองหรือบ่ายสามเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะฮะหรือบ่ายสี่โมงเนี่ย และผมก็ ตื่นขึ้นมาอีกทีนะครับไอตอนที่ผมตื่นขึ้นมาอีกทีเนี่ยผมได้ยินเสียง จับใจความได้เลยว่า เป็นผู้หญิงนะครับอายุเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ คุยกับผู้ชายคนหนึ่งอยู่ประมาณ น่าจะประมาณแปดสิบกว่านะฮะจากน้ำเสียงที่เราได้ยินจากในห้องเนี่ยนะฮะ ทีนี้ <coughs> ต้องอธิบายก่อนว่าบ้านเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านที่แบบว่าเอ่อผมอะอยู่หลังที่สองนะครับของของต้นซอยแต่กว่ามันจะเข้ามาในซอยเนี่ยมันเป็นแบบว่าตัว L อะนะครับไอ้ระหว่างทางเข้าเนี่ยมันไม่มีบ้านเลยนะครับแล้วมันก็เป็นตัว L เข้าไปนะเป็นตัว L ผมอยู่หลังที่สอง แล้วก็ หลังแรกเนี่ยเขาจะอยู่ใกล้กับติดกับป้อมยามนะฮะแต่ว่าจากจากหลังแรกไปถนนใหญ่เนี่ยมันประมาณ สามร้อยเมตรได้นะครับประมาณสามร้อยเมตร ทีนี้พอผมได้ยินเสียงผู้หญิงกับผู้ชายคุยกันเนี่ยสิ่งแรกที่ผมคิดก็คือ อ๋อน่าจะเป็นข้างบ้านนะน่าจะเป็นข้างบ้านเห็นว่าอยู่ดีๆมีรถมาจอดมีคนเอาของมาลงเขาอาจจะมาทักทายหรือว่าเสียงคนข้างบ้านคุยกัน ปรากฏ <coughs> ผมก็เปิดไฟขึ้นมาแล้วก็ดูนาฬิกานะครับมันเป็นเวลาตีหนึ่งกว่านะเท่ากับว่าผมสลบไปเนี่ยตั้งแต่บ่ายสามหรือบ่ายสี่เนี่ยตื่นมาอีกทีตีหนึ่งกว่า ผมก็แบบว่า กะว่าจะตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะไปสวัสดีเขาว่าเออสวัสดีครับเป็นข้างบ้านเหรอครับผมเพิ่งย้ายมานะอะไรนะนะฮะ พอผมออกไป หน้าบ้านเท่านั้นแหละมันมืดแล้วแล้วมันไม่มีใครเลยนะมันมันไม่มีใครเลยนะเพื่อนๆแบบไม่มีเลย ผมก็แบบว่า มองไปที่หมู่บ้านนะแบบมองไปแบบลึกแบบสุดซอยเลยนะจากหน้าบ้านผมเนี่ย ปรากฏว่า มันไม่มีรถจอดเลยในหมู่บ้านนี้ มันไม่มีวี่แววของผู้คนเลยมันมีเสาไฟฟ้าที่ห่างกันประมาณสองบ้านจะมีอันหนึ่งนะฮะ เรื่องนี้ ตอนนู้นผมเคยเล่าให้เพื่อนๆส่วนตัวผมเพื่อนเพื่อนผมฟังแล้วเพื่อนบอกว่าเอ้ยเหมือนเรื่องลัดดาแลนด์เลยผมไม่ไม่เคยดูหนังเรื่องลัดดาแลนด์จนถึงทุกวันนี้นะผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่าหลายคนบอกว่าเหมือนลัดดาแลนด์ ก็คือ ผมก็เลย เดินเข้าไปในรถนะฮะแล้วก็ขับรถเข้าไปในซอยนะฮะในตอนนั้นนะฮะ ขับรถเข้าไปในซอยเสร็จปุ๊บผมก็ดูว่าสองสองฝั่ง ข้างทางเนี่ย ปรากฏว่า <coughs> มันไม่มีใครอยู่ในหมู่บ้านนี้เลย มีผมคนเดียวนะฮะผมเข้าไปไม่สุดนะฮะเข้าไปประมาณ ประมาณ เกือบกิโลอะนะฮะประมาณหนึ่งกิโลอะแล้วก็ยูเทิร์นกลับมาแล้วก็ขับรถเข้ามาที่บ้านหลังนั้นนะครับ แล้วก็เข้ามานั่งในบ้านผมก็แบบว่า เออ รู้สึกไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าก็โอเคล็อกประตูบ้านก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าเราฝันไปนะฮะแต่ว่า จนทุกวันนี้ไม่คิดว่าฝันแน่นอน ก็กลับเข้ามาแล้วก็สักพักหนึ่ง <coughs> ผมก็นอนต่อนะฮะพยายามจะนอนต่อ พอผมจะหลับเท่านั้นแหละนะคือพยายามจะนอนต่อแบบจะหลับเท่านั้นแหละมันมีเสียง เป็นคล้ายๆกับ คือมันเป็นบ้านบังกะโลสองหลังติดกันนะเพื่อนๆที่เป็นบ้านแฝดนะฮะที่แบบติดกันแบบเดินทะลุกันได้อะ มันได้ยินเสียงไอ้บ้านอีกหลังหนึ่งที่อยู่ในในรั้วเดียวกันเนี่ยนะฮะมันมีประตูกระจกเนี่ย <coughs> ปิดแบบปัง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 แบบ ปิดแบบดังให้รู้เลยอะนะครับความความเร็วของประตูเนี่ยแบบปัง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 อย่างเงี้ย ผมก็แบบว่าโอเคนะฮะ เอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือผีอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ อาจจะเป็นโจรนะครับหรือมีใครแบบแถวเนี้ยนะฮะ ผมก็แบบว่าพยายามจะแบบเปิดผ้าม่านมาดูก็เห็นละไม่มีใครนะฮะ ก็คิดว่าถ้าเราวิ่งไปที่รถแล้วเราสตาร์ทรถเนี่ยน่าจะใช้เวลาไม่เกินสามสิบวินะครับแล้วก็ขับออกไปเลย ทีนี้ เราก็แบบว่าพยายามตั้งสตินะฮะแล้วก็เปิดไฟแล้วก็นั่งถึงเช้าเนี่ยแล้วก็พยายามเรียงของแล้วแบบว่าพยายามสังเกตดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกไหมนะฮะ พอเสร็จปุ๊บผมก็ วันรุ่งขึ้นนะฮะก็ก็วันรุ่งขึ้นก็ต้องทำธุระนะฮะทีนี้ไม่มีเวลาคิดเรื่องนี้แล้วนะก็ไม่ได้นอนเลยก็อาบน้ำอาบท่าแล้วก็ต้องทำธุระแล้วก็ต้อง เจอคนนิดหน่อยอะไรนิดหน่อยนะฮะ ก็ออกไปข้างนอกทั้งวันเลยแล้วก็ตกกลางคืนนะครับก็กลับเข้ามาบ้าน ก็คิดถึงเรื่องนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็พอกลับเข้ามาบ้านปุ๊บเนี่ยนะครับทีเนี้ยผมรู้ละ ไอ้ทั้งรปภทั้งอะไรเนี่ยหมู่บ้านเนี้ยไม่มีใครเลยนะฮะ แล้ววันนั้นเนี่ยตอนที่กลับมากลับเข้ามาบ้านเนี่ยนะครับตอนหัวค่ำเนี่ยผมก็โทรหา คนที่พาผมไปเช่าบ้านเนี่ยนะฮะผมก็บอกว่า โทษนะฮะหมู่บ้านเนี้ยคือมีใครอยู่หรือเปล่านะฮะ และ สิ่งแรกที่ตอบเขาตอบมาบอกว่า ทำไมเหรอมีอะไรหรือเปล่านะจะเอาค่ามัดจำคืนไหมเพราะว่าเขาเป็นนายหน้าแต่เขายังไม่ได้เอาค่ามัดจำเนี่ยไปส่งให้เจ้าของตัวจริงยังไม่ได้โอนให้เจ้าของจริงนะเจ้าของจริงเนี่ยอยู่กรุงเทพนะฮะผมก็บอกอ๋อไม่เป็นไรครับไม่มีอะไรนะแค่สงสัยเฉยๆ คือสรุปง่ายๆว่าเขาเองก็ไม่รู้เพราะเขาก็เคยไปบ้านนั้นนะครั้งเดียวนะหลังจากที่เจ้าของเนี่ยโทรมาใช้บริการบอกว่าช่วยไปติดป้ายหาผู้เช่าให้หน่อยแล้วก็นะก็ จะใช้บริการของบริษัทอสังหาเขานะครับ สรุปว่า นะฮะผมก็บอกไม่เป็นไรนะครับก็ก็แค่นั้นแต่สิ่งที่ผมตกใจก็คือเออทำไมเขาตอบเร็วจังว่าจะเอาเงินมาจำคืนเลยหรือเปล่าแล้วจะไปหาที่อื่นให้นะฮะ ผมก็แบบเอ้ยเริ่มสงสัย ก็ไม่เป็นไรก็กลับมานอนนะฮะ ทีนี้พอกลับมานอนเนี่ยนะฮะคืนที่สองเนี่ยนะฮะ มันก็คล้ายๆอย่างเดิมอีกแล้วทีเนี้ยผมได้ยินเสียงคนแบบคนเดินอะนะฮะคือระหว่างบ้านที่มันติดกันเนี่ยมันมันเป็นพื้นลอยสูงที่แบบติดกันนะฮะที่แบบเราสามารถเดินทะลุไปบ้านหนึ่งและบ้านสองได้แล้วมันเป็นพื้นไม้ที่แบบว่า เสียงคนเดินเนี่ยเรารู้เลยว่ามันจะแบบพึบพึบพึบนิดนึงอะนะฮะ ผมก็แบบโอเคแสดงว่าอาจจะมี หมาแถวนี้หรือว่ามีผีแน่ละนะฮะไม่ไม่อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะ ก็อีกละคืนนั้นก็ไม่ได้นอนเลยนะ วันรุ่งขึ้นก็เลยโทรหานะพี่คนหนึ่งที่รู้จักกันนะฮะ แกก็ธรรมะธรรโมนิดนึงแกก็บอกว่า เออ พรุ่งนี้ไปที่ ไปที่ตลาดนะซื้อผลไม้หนึ่ง สอง สาม สี่อะไรนะแล้วบอลควรจะไปไหว้นะไหว้เจ้าที่ตรงนั้นนะฮะ ผมก็นะฮะ โอเคนะจะทำตามจะทำตามที่ที่พี่เขาบอกนะฮะ ก็ไปซื้อ ผลหมากรากไม้อย่างที่ที่แกบอกเนี่ยนะฮะแล้วก็ ไหว้ศาลพระภูมิที่อยู่ใกล้ๆกับป้อมรปภนะฮะ พอเสร็จปุ๊บก็มีคนมาตัดหญ้าในบริเวณนั้นนะฮะผมก็เห็นคนตัดหญ้าผมก็รีบเข้าไปคุยนะรีบเข้าไปคุยว่า ลุงครับหมู่บ้านนี้มีคนอยู่หรือเปล่านะฮะ สิ่งแรกที่ลุงคนนั้นพูดขึ้นมาถามผมก็คือ โดนผีหลอกเหรอ นะแกถามแบบไม่คิดเลยนะฮะโดนผีหลอกเหรอบ้านนี้ก็โดนบ้านนั้นก็โดนอ้าว แล้วบ้านนี้บ้านนี้ไม่มีใครอยู่แล้วแล้วจะโดนได้ไงเขาบอกว่า หมู่บ้านนี้คนเขาจะมาเนี่ยในช่วงที่มันเป็นแบบ คือมันเป็นบ้านพักตากอากาศอะเพื่อนๆนะฮะเขาจะมาก็ช่วงปีใหม่ช่วงลอยกระทงช่วงสงกรานต์อะไรประมาณนี้นะครับเขาถึงจะมาอยู่กัน และหลายคนก็ขายหรือว่าอยู่ในช่วงที่กำลังฟ้องร้องกับเจ้าของโครงการนี้นะฮะเพราะว่าเจ้าของโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการแรกที่เขาทำและเขาเหมือนกับว่าไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำหมู่บ้านจัดสรรนะฮะแล้วมันก็มีปัญหาในเรื่องของน้ำประปาบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าจะให้เล่ารวบรัดเลยนะเพื่อนๆจริงๆผมเรียบเรียงเรื่องนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่จะให้รวบรัดเลยเนี่ย ระหว่างหกเดือนที่ที่ผมอยู่ที่นั่นเนี่ยนะฮะ สรุปผมอยู่แค่สี่เดือนนะฮะสรุปผมอยู่แค่สี่เดือนเพราะว่า เดือนที่สามเดือนที่สี่มันเริ่มน้ำไม่ไหลบ้างเริ่มอะไรไม่ไม่นั่นบ้างนะครับ แล้วก็ผมก็โทรไปหาเจ้าของโดยตรงเลยเนี่ยนะฮะแล้วก็เล่าประสบการณ์ให้เขาฟังว่าผมเจออะไรบ้างระหว่างที่ผมอยู่ที่นั่นเนี่ย ผมจะบางวันผมกลับมาบ้านไฟเปิดเองนะครับบางวันผมนอนนอนอยู่เนี่ยนะครับมีเหมือนกับมือเนี่ยนะครับมาแบบกดที่คอผมนะฮะกดที่คอผมเนี่ยพอผมลุกขึ้นมาเนี่ยนะฮะ รู้สึกเหมือนกับได้สู้ได้สัมผัสกับนิ้วโป้งและได้สู้กับคนเลยนะฮะรู้สึกเหนื่อยเลยนะฮะ ไฟห้องน้ำเปิดเอง <coughs> ผมนอนนอนอยู่เนี่ยนะฮะ ตื่นมาเวลาเดียวกันนะครับ สามสี่ คืนเนี่ยมันเหมือนกับมีอะไรมาปลุกเวลาเดียวกันประมาณตีหนึ่งสี่สิบสี่หรือตีหนึ่งสี่สิบเนี่ยนะเรื่องนี้จำไม่ได้เวลาเป๊ะนะฮะแต่ว่าเวลาเดียวกันเนี่ยสามคืนสี่คืน และบางทีนั่งอยู่ตรงระเบียงบ้านเนี่ยนะครับตอนกลางคืนกลับมาเนี่ยผมมองเข้าไปในรถผมซึ่งจอดหน้าบ้านเนี่ยเหมือนกับมีคน นั่งอยู่ในรถอะ เพื่อนๆนะครับ ผมเองโทรหาที่บ้านนะครับปรึกษาที่บ้านเรื่องนี้และน้องสาวผมเนี่ยรู้ว่าตัวผมเนี่ยอาจจะชอบอะไรที่ท้าทายที่ว่าอยากจะพิสูจน์ว่าจริงหรือเปล่านะฮะผมเนี่ยแม้กระทั่ง เคยแบบว่า ภาวนานะแบบว่ายกมือคุยกับคุยกับผีเลยอ่ะคนเดียวในห้องบอกว่า ถ้าถ้าเกิดมีจริงเนี่ยนะฮะอยากจะได้อะไรอ่ะขอได้ไหมแล้วก็ช่วยให้หน้าที่การงานผมดีนะผมจะเอาของมาให้นะจะจะเอาเหล้าหรืออะไรก็นะจะจะแบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะฮะ ทีนี้ สรุปเดือนที่สามเนี่ยผมมีวันหนึ่งผมอาบน้ำอยู่เรื่องนี้เรื่องนี้ไม่น่ากลัวนะฮะไม่เกี่ยวกับผีนะแต่ว่าผมอาบน้ำอยู่เนี่ยอยู่ดีๆน้ำมันกลายเป็นสีแดงนะฮะกลายเป็นสีแดงเลยอะ แล้วผมแบบตอนนั้นคือช่วงนั้นเนี่ยผมโดนอะไรเยอะในบ้านหลังนั้นจนชาแล้วอะนะฮะ ก็เลยตกใจก็ปิดปิดน้ำแล้วก็วันรุ่งขึ้นนะฮะก็โทรหาลุงคนที่มาตัดหญ้าเนี่ยนะฮะ ที่วันนั้นแลกเบอร์เขาไว้ลุงที่ตัดหญ้าบอกว่าคืนก่อนเนี่ยรถสิบล้อมันขับไปชนท่อแล้วก็ท่อแตกอะไรเงี้ยสนิมมันก็เลยออกมามันไม่เกี่ยวกับผีนะแต่ความรู้สึกที่เราแบบโดนผีหลอกแบบบ่อยมากๆอ่ะนะแล้วมาเจอน้ำสีแดงเหมือนในหนังฝรั่งอ่ะเพื่อนๆแล้วก็หลายๆอย่างเกิดขึ้นนะครับก็เลยคุยกับเจ้าของเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านเขาบอกว่าก็เลยบอกว่า ผมขอย้ายได้ไหมนะฮะผมขอย้ายผมมาจำไว้สองเดือนผมขอมาจำแค่เดือนเดียวพอนะครับเขาก็โอเคตกลง แล้วก็ วันหนึ่งเจ้าของบ้านเขาก็มานะเจ้าของบ้านเขามาเขาบอกว่า ตัวเขาเนี่ยไม่เชื่อเรื่องเรื่องผีนะเพราะว่าเขาไม่ได้นับถือศาสนาพุทธนะฮะ ผมก็โอเคครับก็ก็เข้าใจความรู้สึกเขานะแต่ผมบอกได้เลยว่าความรู้สึกที่ผมเจอเจ้าของบ้านเนี่ยนะฮะรู้เลยว่าตัวเขาก็กลัวนะฮะวันที่เขามามาที่บ้านหลังนั้นเนี่ยเขาเขามากับสามีเขานะฮะ เขาเองก็รู้สึกว่าผมรู้สึกได้เลยว่าเขากลัวนะฮะแต่เขาเหมือนกับพูดอยากจะแบบว่าให้เราแบบเบาใจว่ามันไม่น่าจะมีอะไรนะฮะ ซึ่ง จริงๆแล้วมันมีเรื่องระหว่างที่ผมอยู่ที่นั่นน่ะเยอะมากๆนะฮะ มันมีอยู่เรื่องนึงก็คือ มีลุงคนหนึ่งนะครับเขาเข้ามาทำ พื้นหน้าบ้านนะครับเพราะว่าที่จอดรถเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ เจ้าของบ้านเขาก็โทรให้บริษัทอสังหาริมทรัพย์เนี่ยไปจ้างคนมาทำพื้นหน้าบ้านนะครับ ลุงคนนั้นก็มาทำลุงคนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ยขับรถหนึ่งชั่วโมงกว่าจะมาถึงนะฮะแล้วเขาก็ซ่อมจนแบบจะดึกเลยนะฮะ ผมก็บอกว่าลุงลุงไม่ต้องกลับบ้านหรอกคืนนี้ลุงนอนที่นี่เลยบ้านนี้มันมีสองหลังลุงไปนอนอีกหลังหนึ่งเลยนะเฟอร์นิเจอร์พร้อมเลยนะฮะ เอ่อลุงก็บอกว่าโอเคนะเดี๋ยวจะนอนที่นี่ลุงมากับหลานสองคนนะฮะ แล้วเย็นวันนั้นเนี่ยพอผมบอกกับลุงเสร็จเนี่ยผมก็ออกไปทานข้าวข้างนอกนะฮะไปเจอเพื่อนเจออะไร คิดว่ากลับมาเนี่ยจะมีลุงมานอนเป็นเพื่อน ปรากฏว่าผมก็กลับมาประมาณ สี่ห้า ทุ่ม รถลุงไม่อยู่นะฮะ ผมก็แบบโอ้โหตายแล้วลุงก็ไม่อยู่ ปรากฏว่า วันรุ่งขึ้นลุงก็มาก็ไม่ได้ถามนะไม่ได้ถามว่าทำไมลุงถึงไม่อยู่นะสรุปว่าลุงกลับบ้านนะฮะ ทีเนี้ย ตอนระหว่างที่ลุงเขามาซ่อม พื้นหน้าบ้านเนี่ยนะฮะเขามีหลานมาสองคนด้วยหลานก็ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด คนหนึ่งนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งประมาณสิบขวบ ผมก็เห็นว่าเด็กสองคนเนี้ย เป็นเด็กวัยรุ่นอ่ะนะเป็นเด็กๆอ่ะนะก็เลยให้เกมเขายืมเล่นนะแล้วก็บอกว่าเอ้ยน้องถ้าจะกินอะไรในตู้เย็นอะไรก็ตามสบายนะแล้วก็ให้เขาเล่นคอมอ่ะนะฮะเล่นคอมเล่นเกมอะไรเงี้ยระหว่างที่ผมไม่อยู่นะฮะ และน้องคนนี้ก็ขอไลน์ผมไว้เพื่อที่จะติดต่อกับลุงนะฮะน้องเด็กคนนี้อายุ สิบหก สิบเจ็ด เนี่ยนะฮะ ทีนี้ รวบรัดนิดนึง ประมาณ หลังจากที่ผมคืนกุญแจบ้านหลังนั้นเนี่ยผมก็กลับมากรุงเทพ แล้วก็น้องคนนั้นอ่ะก็ไลน์มาบอกว่าพี่พี่ย้ายแล้วเหรอนะบอกย้ายแล้วเขาบอกพี่ว่างไหมเดี๋ยวจะให้คุยกับลุงนะฮะ ลุงก็บอกแล้วผมก็คุยกับลุงนะ ลุงก็เล่าให้ฟังบอก เออรู้เปล่าบ้านนั้นอ่ะผีโคตรดุเลยผมบอกอืมทำไมอ่ะลุงเขาบอกว่า วันนั้นเนี่ยที่คุณบอกให้ผมอยู่แล้วแล้วแล้วผมแล้วผมไม่อยู่อ่ะนะฮะคือเขาไปนอนในบ้านหลังที่สองแล้วเขาบอกว่ากำลังนอนนอนอยู่นะครับเงยหน้าขึ้นมาเนี่ยมีคนใส่จูงกระเบนเนี่ยยืนแบบว่าจะทับจะทับหน้าอกเขาอยู่แล้วอ่ะนะเหมือนก็ยืนค่อมเขาอ่ะนะฮะเป็นผู้หญิงใส่จูงกระเบน ผมก็แบบ โอ้โห จริงจริงเหรอลุงนะฮะแล้วก็คุยกันว่าเออผมก็เจออะไรบ้างนะฮะก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยจริงๆผมเคยมีเพื่อนมานอนคืนหนึ่งนะฮะ เพื่อนคนนี้ก็นอนที่บ้านหลังนั้นแล้ว เขาไม่ได้เล่าว่าเกิดอะไรขึ้นนะจนกระทั่งผมมาเล่าเรื่องเรื่องว่าที่ผมเจอเนี่ยนะฮะ เขาก็เล่าว่าคืนนั้นเนี่ยที่เขาไปนอนบ้านหลังนั้นเนี่ย เอ่อเขาค่อนข้างที่จะเมานิดนึงเพราะว่าออกไปสังสรรค์มานะฮะ เขาบอกว่ามีคนมาเคาะประตูหน้าบ้าน เขาเนี่ยความที่เขาเป็นแขกของบ้านแล้วเขาก็แบบเมาเมาอ่ะเขาก็แบบ ไม่มีอารมณ์มาลุกลุกมาเปิดประตูหรือว่ามาเรียกผมเพราะมันดึกแล้วมันแบบตีหนึ่งตีสองแล้วอ่ะนะเขาก็เลยแบบเอ้ยไม่ปลุกดีกว่าไม่ไม่ปลุกผมหรือว่าไม่ไปเปิดประตูดีกว่านะเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าใครอ่ะนะฮะแล้วผมเขาเขาบอกว่าเคาะต้องดังแล้วบอลก็ไม่ตื่นนะฮะ เขาก็มาเล่าให้ผมฟังทีหลังว่าเนี่ยมีคนแบบ ร่างใหญ่เลยนะฮะยืนอยู่หน้าประตูกระจกที่เป็นติดฟิล์มนะบ้านนี้มันเป็นบังกะโลนะเป็นประตูกระจกที่ติดฟิล์มไม่ได้ประตูแบบว่า มิดชิดปลอดภัยเลยนะฮะ ก็ เนี่ยคนนั้นก็มาเล่าให้ฟัง แล้วจริงๆมันก็มีอีกโอ้โหหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะเพื่อนๆเว- เวลามันไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ไม่อยากจะให้เรื่องนี้มันยาวไปนะฮะแต่เอาเป็นว่าจากที่ผมไม่เคย <coughs> คิดจะกลัวผีเท่าไหร่นะในตอนนั้นเนี่ยคือแน่นอนตอนเด็กๆกลัวแล้วมันก็ลืมไปตั้งนานแล้วนะฮะ พอโตมาเนี่ยหลังจากตอนนั้นเนี่ย คือคือผมเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าผมโดนของจริงอาจจะไม่ได้เห็นด้วยตาเปล่าก็ตามนะฮะ แต่ว่าหลายๆอย่างที่ผมเจอเนี่ยคือมันหลายคืนมากๆที่ทั้งมีมือมาบีบคอทั้งมีไฟที่คือผมเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมมีก็คือผมเป็นคนที่ความจำแม่นนะฮะ และผมจะปิดไฟปิดแก๊สนะฮะจะเป็นจะเป็นโรคจิตของผมเลยคือปิดไฟปิดแก๊สปิดคอมปิดทุกอย่างถ้าผมไม่เช็คผมจะไม่ออกจากบ้านนะครับ ก็จะทำทุกวัน บางวันกลับมาไฟห้องน้ำก็เปิดอยู่นะบางวันกลับมาไฟห้องน้ำเอ่อมีเสียงน้ำไหลในห้องน้ำนะครับซึ่ง ไปดูแล้วก๊อกมันแบบว่าปิดไม่สนิทนะฮะก็โอเคอาจจะเป็นผมก็ได้แต่ไอไฟเนี่ย สองสาม ครั้ง และ เสียงคนเดินเสียงคนพูดกันเนี่ยคือได้ยินจนแบบว่าชินอ่ะเพื่อนๆนะฮะ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขออภัยถ้าเกิดว่าเรื่องไม่ประติดประต่อนะเพราะว่า นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ที่ ที่เราคุยกันในเรื่องเรื่องอื่นที่ไม่คริปโตนะครับก็คิดว่าจะมาแบ่งปันเรื่องนี้ให้กับเพื่อนๆฟังในวันฮาโลวีนนะ ก็ใครที่คิดว่ามันไม่น่าจะจริงนะครับก็เป็นไปได้นะทุกอย่างผมอาจจะแบบคิดไปเองก็ได้นะเพื่อนๆมันอาจจะแบบ อาจจะคิดไปเองก็ได้นะฮะแต่ว่าเป็นประสบการณ์ที่บอกได้เลยว่าชาตินี้ไม่มีวันลืมแล้วเป็นปีแล้วนะที่ผมไม่พูดถึงเรื่องนี้เพราะว่า เชื่อไหมปีแรกที่ผมนึกถึงเรื่องนี้แล้วผมจะเล่าให้ใครฟังเนี่ยผมรู้สึกเหนื่อยมากๆเหนื่อยเลยอะเพราะว่ามันย้อนตัวเองกลับไปในสิ่งที่เราเจอในช่วงสี่เดือนที่เราอยู่ที่นั่นอะนะฮะสัญญาหกเดือนแต่อยู่แค่สี่เดือนแต่สี่เดือนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ เรานึกถึงสิ่งที่เราเจอเราเหนื่อยเลยอะนะเพื่อนๆเพราะว่ามันแบบมันมันทั้งน่ากลัวมันทั้งเหมือนกับมันมีพลังอะไรที่แบบว่า เอ่อมาแบบอยู่รอบๆตัวเราอะนะฮะแล้วก็เคยไปดูดวงที่ เอ่อที่เชียงใหม่เขาเรียกอะไรคูเมืองหรือไงผมจำไม่ได้ละ ก็ คนที่ดูดวงให้ก็บอกว่า เอ่อบ้านหลังเนี้ยเอาที่อยู่ไว้เขาดูนะบ้านหลังเนี้ยเป็น มีมีผู้หญิงอยู่นะมีผีผู้หญิงอยู่อะไรเงี้ยเป็นผีบ้านผีเรือนไม่มีอะไรนะครับซึ่งผมก็แบบว่าไม่ค่อยชอบอยากจะเชื่อเรื่องอะไรเท่าไหร่นะเรื่องแบบนั้นเท่าไหร่ก็โอเคนะประมาณนั้น เอาล่ะเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับนี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวันนะครับเช่นเคยนะเพื่อนๆ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องของการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย ดูต่อไปครับผม